แน่ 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 อย่าดึง อย่าดึง แก้ว เวลาได้เล่นก็ชอบเอาออก ไม่รู้จะเอาออกทำไมนะครับ เอาออกน้ำมันก็ไม่เต็มสักที มันจะเล่นสนุกไหม เอ้า นี่ กินน้ำ เด็กดื้อ เอาน้ำไปให้พี่กินหน่อย ช้างเขากินน้ำสายยางกันแบบนี้นะครับ แย่งกันละ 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 ตัวเองเหยียบสายไว้แล้วก็น้ำไม่ไหลนะครับ แย่งกันละ แย่งกันละ พี่กินแล้ว อาตานี้ฉลาด นึกว่าแต่จะไปดึงเอากับต้นสายเลยครับ นกกินน้ำครับ เอาน้ำมาให้พี่กิน เนี่ย ไปเหยียบสายพี่ ฮ่า พี่กินอยู่ไปเหยียบสายครับ ตัวเองก็ได้กิน ตกเย็นแล้วเราก็เปิดน้ำให้ช้างกินนะครับ แล้วก็ปล่อยแก้วตามาอาละวาด <laughs> ชอบรังแก ชอบรังแกคนอื่นครับ เวลาพี่กินน้ำอยู่ก็ไปรังแกพี่ เวลาแม่กินน้ำก็ชอบทำแบบนี้แหละครับ แก้วตา เวลาตัวไหนกินน้ำก็ช่างนะครับ ที่อยู่ในคอกนี่เขาชอบมากวนแบบนี้ แต่เวลาเขากินนะครับ ใครก็กวนไม่ได้ มา เดี๋ยวอาบน้ำให้แป๊บนึง โอ้ย สบาย สบายเขาแล้วครับ มีคนฉีดน้ำให้ด้วย ว้าย เฮ้ย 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 เอาขาเตะอีก เอ้า คนฉีดให้ดีๆ ไม่พอใจวะ หรือว่าพี่แม็กทำอะไรผิดไป ทำไมมันจะมาเตะพี่แม็ก ฉีดเลย ฉีดเลย เดี๋ยวสักครู่ครับ ผมขอน้ำไว้ก่อน นักเลงมากนะครับ ขนาดฉีดน้ำให้ยังมาเตะขาหลังใส่ อ๋อ ชอบบ่อนไหม เล่นดีนะ อุ๊ย ดูอ้วนมากนะ โอ้ ดูพุงดูก้น โอ้ย แก้ว ฝุ่น ฝุ่น อาบทราย เล่นทราย ขัดทราย เอาขัดผิวตัวเองนะ เอาทรายขัดผิวตัวเองนะครับ ขัดผิวตัวเองไปในตัวเลย ขัดให้ดำ ไปเล่นดินแดงมาเยอะเลยครับ โอ้ ขาวเลย เดี๋ยวนี้แก้วก็โตขึ้นมามากแล้วนะครับ ตั้งแต่ได้ยาคุณหมอมาหนึ่งเข็มก็อ้วนเอาอ้วนเอาเลยครับ อันนี้ก็ตูดเป็นตูด พุงเป็นพุงกันเลยครับ โอ้ ขาว <laughs> ข้อดีของหน้าฝนครับ หญ้าขึ้นเยอะตามคอก หญ้าขึ้นเยอะ ช้างก็ชอบกินนะครับ แต่ข้อเสียคือว่าคอกแฉะ พื้นที่มันจะแฉะครับ นี่ขัดแล้ว ขัดผิวแล้ว แฝดคนละฝาครับ รู้มาแก้วมาบังกล้องทำไม ถ่ายคุณแม่สวยๆ จะถ่ายคุณแม่สวยๆ แก้วก็มาบังกล้อง <laughs> ดูขาว ดูผิวของเขา ขาว ขาว ขาวแต่ทราย <laughs> ไปหาเรื่องพ่อ คุณแม่แฝดคนละฝาครับ เฮ้ย โอ้ย เปื้อน เปื้อน โอ้ย ดูพุง สงบนิ่งเลยครับ ได้กินแล้วก็อยู่นิ่ง น่ารักจริงเลยครับ ถ้าแบบนี้ แบบนี้นี่น่ารักมากเลยครับ อยู่นิ่งๆ ปีนทำไม แก้ว พอออกได้วะนี่ เอ๊ะ มาเบียด ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ ผมขอปิดคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งดูคลิปใหม่ๆ นะครับ คลิปช่องแก้วตาก็จะพยายามลงคลิปใหม่ๆ ทะเล้นทะเล้นมาเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ นู่น นู่น ช้างตกมันแบบนี้แหละ โยนมาให้แม่น้ำเพชรกิน โอ้ แม่ฉาย
ให้กินก็บ่กินไหมเอ้ย
ต้องระวังครับ ต้นสับปะรดนี่ มันหลายกิโลนะครับ โดนหัวนี่ไม่ใช่แค่สลบแน่นอนครับ <laughs> แก้กลัว แก้กลัว
แล่นมาอยู่ตรงกลางเลยวะ
แก้วย้าน โอ้ ต้นสับปะรดนี่ก็ใหญ่มากเลยครับ ถ้าโดนก็เป็นสลบอะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม